สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันนะครับ เล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของนักโทษประหารนะครับเป็นคำสารภาพสุดท้ายของนักโทษประหารซึ่งถ่ายทอดอยู่ในหนังสือของพี่ยุทธ บางขวางนะครับพี่เลี้ยงนักโทษประหารมือหนึ่งและนักเขียนนักประพันธ์ ผมนำเรื่องราวที่พี่ยุทธ บางขวางได้ประพันธ์เอาไว้นะครับโดยสำนักพิมพ์เพชรประกาย เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของนักโทษประหารคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอำนาจ พี่ยุทธบอกว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ถ้าดูปกติผิวเผินก็ดูไม่ออกเลยนะครับว่าจะสามารถทำร้ายผู้คนและสังหารคนให้ถึงตายได้จนได้รับโทษประหารในที่สุด เขาสารภาพในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะถูกประหารชีวิตว่าเขาทำไปเพื่อทดแทนบุญคุณครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเขาไปติดตามรับฟังกันเลยครับ วันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 เวลาประมาณ 4 นาฬิกาเป็นช่วงเวลาเช้ามืดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางซื่อได้รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายที่บ้านหลังหนึ่งที่ซอยอารีถนนพหลโยธินแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพซึ่งเป็นบ้านของนักการเมืองชื่อดังในอดีตนั่นคือนายชัยศิริ เรืองกาญจนเศรษฐ์หรือเสี่ยตั้งหัวเจ้าของฉายาเจ้าพ่ออีสานใต้ ตำรวจจึงรีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงก็พบว่าบ้านหลังดังกล่าวตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ2ไร่มีบ้านอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันอีก3หลัง และเมื่อขึ้นไปที่ห้องนอนซึ่งอยู่ชั้นที่3ของคฤหาสน์หลังใหญ่ก็พบกับศพของนายชัยศิริ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีหลายสมัยเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สภาพศพถูกฟันด้วยมีดที่บริเวณซอกคอด้านขวาแขนซ้ายใบหน้าและจมูกและศีรษะด้านหลังรวมแล้วทั้งหมดกว่า10แผลแต่ละแห่งล้วนเป็นแผลฉกรรจ์ ในห้องพบเลือดไหลนองเต็มพื้นห้องและกระเซ็นไปติดตามผนังห้องทั่วไปหมด ในที่เกิดเหตุพบมีดเดินป่าแบบสปาร์ต้าเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่มคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้สังหารนายชัยศิริ บริเวณด้านล่างของตัวบ้านพบทหารสังกัดกองพันสารวัตรทหารที่1และเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบ้านจำนวน2นายสามารถจับกุมตัวคนร้ายที่สังหารนายชัยศิริได้1คน เป็นชายสวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงยีนขายาวสีดำมีหมวกไหมพรมคลุมหน้าและถุงมือสีดำ ทราบชื่อในเวลาต่อมาว่านายอำนาจ โดยถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยิงด้วยอาวุธปืนขนาด 11 มิลลิเมตรเข้าที่สะโพกซ้ายทะลุต้นขาซ้าย1นัดที่บริเวณปากและใบหน้าบวมปูดเต็มไปด้วยเลือดนอนสลบสลายไม่ได้สติอยู่ที่พื้นบ้าน ตรวจค้นภายในตัวพบปืนพกขนาด.38 ยี่ห้อโคลมัสแตงทะเบียนกท 416320 จำนวน 1 กระบอก มีกระสุนในรังเพลิง 2 นัด ในซองบรรจุกระสุน 4 นัด และยังพบกระสุนอีก 1 นัดตกอยู่ที่พื้น นอกจากนี้ยังพบวิทยุมือถือรับส่งพร้อมหูฟังจำนวน 1 เครื่อง มีดสปริงพับ 1 เล่ม ไฟฉายขนาดเล็ก 1 กระบอก จากการสอบสวนในเบื้องต้น พบว่าก่อนเกิดเหตุนายชัยสิริไปดูโทรทัศน์ที่บ้านของลูกสาว ซึ่งปลูกอยู่ในพื้นที่เดียวกัน จนกระทั่งเวลาประมาณ 2 นาฬิกาจึงกลับไปที่ห้องนอนของตัวเองที่บ้านใหญ่ สักพักภรรยาของนายชัยสิริซึ่งนอนอยู่ชั้นที่ 2 ของบ้านใหญ่ได้ยินเสียงโครมครามมาจากชั้น 3 ที่ผู้ตายนอนอยู่นั่นเอง ภรรยาของนายชัยสิริจึงวิ่งไปเคาะประตูบันไดทางขึ้นไปห้องนอนชั้น 3 แต่ไม่สามารถเปิดประตูได้จึงวิ่งไปบอกรปภ.ให้ไปดูเนื่องจากสงสัยว่าน่าจะเกิดเหตุร้ายกับสามีของตน เมื่อรปภ.ไปถึงได้ใช้ชะแลงงัดประตูบันไดเพื่อขึ้นไปช่วยเหลือในระหว่างที่กำลังงัดประตูอยู่นั้นยังได้ยินเสียงนายชัยสิริตะโกนออกมาว่า มึงมาทำกูทำไมวะ แล้วเสียงก็เงียบไปสักพักมีรปภ.อยู่ที่ชั้นล่างตะโกนขึ้นมาว่านั่นไงคนร้ายกำลังโหนตัวลงมาจากชั้น 3นั่นไงเฮ้ยช่วยกันจับรปภ.ที่อยู่ชั้นบนจึงวิ่งตามลงไป นายอำนาจซึ่งเป็นคนร้ายวิ่งไปถึงกำแพงรั้วด้านซอยอารีซีเห็นรปภ.วิ่งตามมาจึงได้ใช้ปืนยิงสวนเข้าใส่รปภ. 3 นัดแต่กระสุนไม่ถูกผู้ใดรปภ.นายหนึ่งจึงควักปืนยิงใส่นายอำนาจจนหมดแมกกาซีนแต่ก็ไม่ถูกเช่นเดียวกัน นายอำนาจหันกลับมายิงใส่รปภ.อีกครั้งซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รปภ.อีกนายวิ่งมาถึงจึงยิงปืนเข้าใส่นายอำนาจ1 นัดกระสุนเจาะเข้าสะโพกล้มลงทันทีเมื่อเห็นเช่นนั้นรปภ.ทั้งหมดจึงเข้ารุมสกรัมนายอำนาจจนสลบหมดสติไปแล้วทำการควบคุมตัวไว้ดังกล่าว เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบดังนั้นจึงรีบนำตัวนายอำนาจส่งโรงพยาบาลโดยใช้กำลังตำรวจคุ้มกันอย่างหนาแน่นป้องกันการถูกฆ่าปิดปาก หลังจากที่นายอำนาจรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบสวนทันที เบื้องต้นนายอำนาจอ้างว่าตนเป็นเพียงคนชี้เป้าส่วนเพื่อนอีกคนเป็นผู้ลงมือสังหารและในช่วงชุลมุนยิงต่อสู้กันอยู่นั้นมือสังหารได้หลบหนีออกไปได้ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เชื่อคำให้การแต่อย่างใดและสาเหตุก็เชื่อว่านายอำนาจตั้งใจที่จะฆ่านายชัยสิริโดยตรงเนื่องจากไม่ได้แตะต้องทรัพย์สินอื่นๆใดๆภายในห้องที่เกิดเหตุเลยจากการตรวจสอบประวัตินายอำนาจพบว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของนายนิรันดรลูกชายคนโตของนายชัยสิริและเป็นช่างซ่อมโทรศัพท์ภายในคอนโดมิเนียมที่นายนิรันดรเป็นผู้จัดการอยู่ รวมทั้งนายอำนาจยังเคยมาทำการซ่อมโทรศัพท์ที่บ้านนายชัยสิริ 2-3 ครั้งและรู้ทางเข้าออกบ้านเป็นอย่างดี ระยะหลังนายอำนาจก็กลายเป็นคนสนิทที่ติดตามนายนิรันดรไปทุกแห่งหลังจากถูกสอบสวนอยู่พักใหญ่นายอำนาจได้ให้การรับสารภาพอย่างหมดเปลือกถึงสาเหตุการสังหารเจ้าพ่ออีสานใต้ในครั้งนี้ โดยให้การว่าผู้บงการสังหารนายชัยสิริคือนายนิรันดรลูกชายแท้ๆของนายชัยสิรินั่นเองซึ่งจ้างตนในราคา 200,000 บาท ก่อนเกิดเหตุเวลา 3 ทุ่มของคืนวันที่ 1 มิถุนายน 2539 นายนิรันดรเป็นผู้ขับรถนำตนเข้าไปในบ้านด้วยการให้ซ่อนตัวอยู่ภายในรถแล้วให้เข้าไปหลบซ่อนอยู่ในห้องนอนของนายนิรันดรที่อยู่ชั้นที่2ส่วนนายนิรันดรเมื่อนำตนมาซ่อนตัวเสร็จก็รีบขับรถออกไป ซึ่งตนก็ได้นอนรออยู่ที่ห้องนายนิรันดรเป็นเวลานานถึง6ชั่วโมงเพื่อรอให้นายชัยสิริหลับเสียก่อน จากนั้นตนจึงปีนขึ้นไปบนห้องนอนของนายชัยสิริที่ชั้น3ซึ่งเป็นห้องนอนพิเศษติดกระจกกันกระสุนรอบห้องเนื่องจากนายชัยสิริเป็นคนที่มีศัตรูมากต้องระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาและสาเหตุที่ใช้มีดสปาร์ตาในการสังหารก็เพราะต้องการให้เสียงเงียบดีกว่ายิงด้วยปืน เมื่อเข้าไปในห้องนอนได้แล้วนายชัยสิริก็เกิดรู้ตัวตื่นขึ้นมาซะก่อนจึงเกิดการต่อสู้กันโดยนายชัยสิริพยายามหยิบปืนที่หัวเตียงขึ้นมาต่อสู้ตนจึงฟันใส่ที่ใบหน้าหลายครั้งจากนั้นก็ได้ทำการเชือดคอนายชัยสิริได้ล้มฟุบลง พอตนเห็นดังนั้นจึงรีบหนีออกมาจากห้องโดยมีเพื่อนร่วมทีมสังหาร2คนจอดรถรออยู่ที่ริมรั้วบ้านตั้งแต่หัวค่ำแต่จังหวะที่ปีนลงมาจากหน้าต่างบ้านรปภ.ของบ้านก็ได้ออกมาพบตนเข้าจึงเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นซึ่งตนก็ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บมากอย่างที่เห็น เวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันที่ 2 มิถุนายน 2539 เจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถเก๋งโตโยต้าคราวสีขาวจอดอยู่ภายในซอยอารี 4 ซึ่งอยู่ติดกับด้านหลังของคฤหาสน์ที่เกิดเหตุสภาพรถถูกล็อกประตูทุกบานกระจกติดฟิล์มกรองแสงทึบจึงลากมาไว้ที่สน.บางซื่อเพื่อทำการตรวจค้นภายในรถ หลังจากเปิดประตูรถได้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจพบคันเบ็ดและเครื่องมือตกปลาวิทยุสื่อสารมือถือโทรศัพท์มือถือเสื้อผ้าจำนวนหนึ่งซึ่งสิ่งของทั้งหมดในรถดังกล่าวเป็นของนายนิรันดรลูกชายนายชัยสิรินั่นเอง วันที่ 3 มิถุนายน 2539 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนขยายผลถึงสาเหตุการสังหารนายชัยสิริซึ่งเชื่อว่านายนิรันดรเป็นผู้บงการสังหารพ่อตัวเองโดยสาเหตุเกิดจากการทะเลาะวิวาทกับผู้เป็นพ่อเนื่องจากนายชัยสิริดุด่าเรื่องที่นายนิรันดรไม่สนใจการงานรวมถึงเรื่องที่มีภรรยาเป็นคนต่างชาติและเรื่องมรดกที่นายชัยสิริได้ทำพินัยกรรมไว้แล้วและจากการสืบสวนสอบสวนเชื่อว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุด้วยกันทั้งสิ้น3คน คือนายนิรันดรผู้บงการนายอำนาจมือสังหารและนายผู้ชงลูกน้องนายนิรันดรอีกคนหนึ่งเป็นผู้ดูต้นทางและจะพาหลบหนีเมื่องานสำเร็จ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าทำการตรวจค้นคอนโดที่นายนิรันดรและนายอำนาจพักอาศัยอยู่ ผลการตรวจค้นมีดังนี้ ห้องพักของนายอำนาจซึ่งอยู่ที่ชั้นใต้ดินของอาคารพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล1ทุ่น ไดนาไมต์10แท่งดินน้ำมัน1ก้อนกระเป๋าสะพายใส่กล้องสีเทา1ใบภายในกระเป๋าบรรจุด้วยชุดรับสัญญาณวิทยุ1ชุดแผ่นโฟมมีตะปูและปลายติดเทปกาวพันไว้รอบแผ่นโฟม5แผ่น ชุดสัญญาณคลื่นวิทยุ1ชุด ห้องพักของนายนิรันดรซึ่งอยู่ในชั้นที่ 2 พบดินระเบิดไดนาไมต์ผสมซีโฟมีตะปูผสมอยู่ภายในหนักประมาณ10 กิโลกรัม1ห่อซึ่งบรรจุไว้ในกระเป๋าเจมส์บอนด์ขนาดเล็ก1ใบแล้วนำไปบรรจุไว้ในกระเป๋าเจมส์บอนด์ใบใหญ่อีกชั้นหนึ่งโลหะลูกปลายบรรจุภายในกระเป๋าเจมส์บอนด์ขนาดเล็กวางไว้ใต้ห่อดินระเบิด1ห่อ เชื้อปะทุไฟฟ้า12ดอกนาฬิกาปลุก1เรือนถุงมือพลาสติก3คู่หน้ากากโฟมกรองอากาศ8อันและกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่1ใบ บริเวณห้องใต้ถุนอาคารคอนโดพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล1ทุ่นไดนาไมต์1แท่งเชื้อปะทุไฟฟ้า3ดอกตัวตั้งเวลาพร้อมสวิตช์6ชุดสวิตช์โยก7อันสายไฟดำแดง1ม้วนแบตเตอรี่ขนาด9โวลต์3ก้อนถ่านไฟฉายถุงมือยางตะปูเข็มหลอดไฟฉาย4หลอดหนังสือคู่มือการทำระเบิดแสวงเครื่อง11เล่ม การ์ดอวยพรเป็นเพลงดนตรี3แผ่นใบคัตเตอร์1เล่มใบสั่งซื้อสินค้า1แผ่นจากการสอบสวนนายอำนาจที่มาของส่วนผสมเครื่องมือการประกอบเป็นระเบิดจำนวนมากซึ่งสามารถระเบิดตึกทิ้งได้ทั้งหลังเลยทีเดียว ทราบมาว่าเมื่อประมาณ2อาทิตย์ก่อนเกิดเหตุนายนิรันดรเป็นผู้นำมาจากจังหวัดอุบลแต่ตนไม่ทราบว่านำมาจากใคร ตามแผนการสังหารนายชัยสิริที่วางไว้ถ้าการบุกไปสังหารนายชัยสิริภายในบ้านเกิดผิดพลาดนายนิรันดรก็จะใช้ระเบิดที่พบซุกซ่อนในกระเป๋าเจมส์บอนด์แล้วนำไปไว้ท้ายรถของนายชัยสิริ ซึ่งระเบิดดังกล่าวก็จะจุดชนวนระเบิดโดยใช้คลื่นวิทยุติดตามตัวเป็นตัวจุดชนวน และนายนิรันดรก็ยังได้สอนวิธีการต่อชนวนระเบิดให้ตนอีกด้วย ซึ่งนายนิรันดรได้พาพวกตนไปทดลองระเบิดบนดาดฟ้าของคอนโดซึ่งผลการทดลองก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เมื่อได้หลักฐานดังกล่าวแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขออนุมัติออกหมายจับนายนิรันดรต่อผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขต 4ซึ่งได้รับอนุมัติตามคำที่ขอส่วนนายผู้ชงยังไม่ได้ออกหมายจับแต่อย่างใดเพราะต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบเสียก่อนจึงจะออกหมายจับได้ วันที่ 4 มิถุนายน 2539 เวลาประมาณ 22 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสพต.ด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีรับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบศพนายนิรันดรผู้บงการฆ่าพ่อบังเกิดเกล้าเขาได้ยิงตัวเองตายที่บ้านหลังหนึ่งที่บริเวณทุ่งแสดหมู่ที่ 1 ตำบลจอมอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ซึ่งตำรวจได้รีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที เมื่อไปถึงก็พบศพชายคนหนึ่งนอนหงายเลือดท่วมตัวในห้องเก็บของชั้นบนของตัวบ้านข้างศีรษะด้านขวาพบอาวุธปืนพกออโตเมติกขนาด 6.35 มิลลิเมตรบาเรตต้าไม่มีหมายเลขทะเบียนตกอยู่หนึ่งกระบอกภายในห้องพบเสบียงอาหารเสื้อผ้ากระเป๋าเงินและบัตรเครดิตของธนาคารต่างๆหลายใบสมุดเงินฝากอีกหนึ่งเล่มจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะใช่ศพของนายนิรันดรจึงรีบนำศพดังกล่าวไปตรวจสอบที่สถาบันนิติเวชเพื่อยืนยันให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบพยานในที่เกิดเหตุทราบว่านายนิรันดรและนายผู้ชงได้มาพักที่บ้านหลังดังกล่าวเมื่อเย็นวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนเกิดเหตุนั้นตนได้นั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่ชั้นล่างกับลูกเห็นนายผู้ชงวิ่งร้องไห้ลงมาจากชั้นบนละล่ำละลักบอกตนว่านายนิรันดรได้ยิงตัวตายแล้วโดยเล่าให้ตนฟังว่านายนิรันดรเกิดอาการเครียดจัดและร้องไห้ตลอดเวลา จากนั้นได้เอาปืนออกมาและบอกว่าจะขอฆ่าตัวตาย นายผู้ชงได้พยายามห้ามและเข้าแย่งปืนสุดท้ายนายผู้ชงก็ไม่อาจต้านทานได้จึงหลบไปอยู่ในมุมห้องอีกด้านหนึ่ง หลังจากนายนิรันดรได้ฆ่าตัวตายนายผู้ชงก็รีบวิ่งลงมาชั้นล่างและบอกเล่าให้ตนฟังก่อนที่จะหายตัวไป ไม่ทราบว่าไปทางไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ออกติดตามหาตัวนายผู้ชงเพื่อนำตัวมาสืบสวนต่อไป 5 มิถุนายน 2539 เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 50 นาทีนายผู้ชงแนวจำปาได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปรับตัวที่บริเวณสะพานแขวนพระราม 9 เจ้าหน้าที่รีบไปที่จุดนัดพบและพบนายผู้ชงรออยู่กับพี่ชายจึงนำตัวกลับมาที่สถานีตำรวจทันที วันที่ 6 มิถุนายน 2539 เวลาประมาณ 11:40 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายผู้ชงไปสอบสวนที่สน.บางซื่อนายผู้ชงให้การว่าวันเกิดเหตุนายนิรันดรนายอำนาจและตนได้ร่วมกันวางแผนกันที่คอนโดของนายนิรันดรโดยนายนิรันดรเป็นผู้เขียนแผนที่ให้นายอำนาจดูและยังเป็นผู้จัดหาอาวุธมีดที่ใช้สังหารปืนและวิทยุสื่อสารรวมทั้งเสื้อผ้าสำหรับอำพรางตัวอีกด้วย หลังจากวางแผนเสร็จนายนิรันดรพานายอำนาจและตนไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ เมื่อไปถึงเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มหลังจากพานายอำนาจไปหลบซ่อนตัวในบ้านเรียบร้อยตนและนายนิรันดรขับรถไปจอดซุ่มที่ซอยอารี 4โดยนัดหมายว่าถ้างานเสร็จสำเร็จเรียบร้อยให้นายอำนาจกดคีย์วิทยุ3ครั้งและถ้าเส้นทางหลบหนีสะดวกนายนิรันดรก็จะกดตอบ3ครั้งเช่นเดียวกัน จนกระทั่งเวลาประมาณ 3 นาฬิกาช่วงเช้ามืดตนได้ยินเสียงสุนัขในบ้านนายชัยชริเห่าดังขึ้นมาตามด้วยเสียงปืนอีกหลายนัดทำให้นายนิรันดรทราบว่าแผนการล้มเหลวจึงหันมาพูดกับตนว่า ผู้ชง ผมแพ้แล้ว ผมจะต้องฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นพวกเขาก็ขับรถหนีออกมาทันที ตลอดทางนายนิรันดรพูดแต่เรื่องที่จะฆ่าตัวตายเมื่อมาถึงฝั่งธนก็ได้จอดรถทิ้งไว้แล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อไปที่นครปฐมโดยตั้งใจว่าจะหนีลงภาคใต้แล้วก็เข้าประเทศมาเลเซียต่อไป แต่เมื่อเดินทางมาถึงนครปฐมแล้วเกิดเปลี่ยนใจจึงเข้าไปหลบซ่อนตัวที่จังหวัดราชบุรีช่วงที่หลบซ่อนตัวอยู่นั้นนายนิรันดรและตนคอยติดตามข่าวการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดเวลานายนิรันดรอยู่ในอาการเครียดมากและมักพูดอยู่เสมอว่าแพ้แล้วก็ไม่ควรจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป จนเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2539 นายนิรันดรได้อาบน้ำโกนหนวดเคราแล้วก็ถามตนว่า ผมหล่อหรือยังเนี่ยผู้ชง จะตายทั้งทีเนี่ยมันจะต้องหล่อต้องดูดีหน่อย ผมจึงได้พูดกลับไปว่าถ้าจะฆ่าตัวตายก็ไม่ควรฆ่าในบ้านเพราะจะทำให้เจ้าของบ้านเขาเดือดร้อนไปด้วย นายนิรันดรจึงตัดสินใจที่จะไปฆ่าตัวตายนอกบ้านแต่ขณะที่กำลังจะออกนอกบ้านภรรยาของเจ้าของบ้านบอกว่าเห็นรถสองคันวิ่งผ่านหน้าบ้านไป นายนิรันดรจึงเครียดและกลัวว่าจะเป็นตำรวจจึงวิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสองและเรียกตนขึ้นตามไปด้วยและเมื่อขึ้นไปแล้วนายนิรันดรก็ปิดล็อกประตูห้องแล้วก็หันมาพูดกับตนว่า ถึงเวลาที่ฉันจะต้องฆ่าตัวตายละ พอนายผู้ชงได้ยินดังนั้นก็พยายามร้องห้ามปรามอยู่หลายครั้งแต่นายนิรันดรก็ได้กล่าวว่า เกิดเป็นคนจะกลัวตายทำไมเกิดมาครั้งเดียวก็ตายครั้งเดียว เมื่อเป็นผู้แพ้ก็จะไม่ยอมให้สังคมประจานแล้วก็ไม่ยอมติดคุกเด็ดขาดลำพังแค่ถูกใส่กุญแจมือผมก็รับไม่ได้แล้ว หลังพูดจบนายนิรันดรก็ได้รำพึงรำพันกับนายผู้ชงอีกว่า นายอำนาจไม่น่าทำงานพลาดเลยเขาบอกว่าอำนาจเป็นคนฉลาดไม่น่าทำพลาดจนถูกยิง ชีวิตของนายนิรันดรที่ต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เพราะว่านายอำนาจคนเดียว พอนายนิรันดรพูดจบก็หันมาพูดขอร้องตนเขาบอกว่า ขอร้องมึงเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมว่าเมื่อกูยิงตัวตายไปแล้วเนี่ยหากว่ากูไม่ตายทันทีเนี่ยมึงช่วยยิงซ้ำให้ทีนะเว้ยกูจะได้ไม่ต้องทรมานกูขอมึงแค่เนี้ย มึงทำได้ไหมวะ หลังพูดจบนายผู้ชงก็รับปากตกลงจากนั้นนายนิรันดรก็ให้ตนมานั่งลงตรงหน้า ส่วนนายผู้ชงก็เอาแต่นั่งก้มหน้าเอามือปิดหูปิดตาแล้วหลังจากนั้นนายนิรันดรก็นับ 1 2 3แล้วก็มีเสียงปืนดังปั้งขึ้นมาเมื่อตนลืมตาขึ้นก็เห็นนายนิรันดรนอนดิ้นเลือดเจิงนองนายผู้ชงเห็นดังนั้นจึงหยิบปืนขึ้นมาจะยิงซ้ำแต่หลังจากนั้นไม่นานนายนิรันดรก็ได้แน่นิ่งไปก่อน เขาจึงเอาปืนวางไว้ในมือของนายนิรันดรตามเดิม นอกจากนี้นายผู้ชงยังให้การอีกว่าเหตุการณ์ระเบิดที่ดิสโกเทคในโรงแรมปทุมรัฐจังหวัดอุบลซึ่งเป็นของนายชัยสิริเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2538 ทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายบาดเจ็บอีก8รายเป็นผลงานของนายนิรันดรนั่นเองที่ตั้งใจจะสังหารพ่อ แต่กลับพลาดไปถูกนักท่องเที่ยวผู้ไม่รู้อิโนอิเนจนได้รับบาดเจ็บมากมาย ซึ่งนายนิรันดรเคยพูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวให้นายผู้ชงฟังพร้อมกับนำภาพเหตุการณ์ระเบิดมาให้นายผู้ชงและนายอำนาจดูหลายครั้งและยังเคยพูดว่านี่ขนาดระเบิดเพียง 5-6 แท่งเท่านั้นนะรัศมีการทำลายยังมากมายขนาดนี้ แผนต่อไปจะใช้ระเบิด 55 แท่งร่วมกับระเบิด C4 คิดดูเอาละกันว่าจะมีอำนาจทำลายล้างขนาดไหน ต่อมาเมื่อต้นปี 2539 นายนิรันดรยังได้ส่งจดหมายระเบิดไปให้พ่อของตัวเองเมื่อนายชัยศิริเปิดออกดูและได้มีการระเบิดขึ้นแต่ก็ไม่รุนแรงถึงขนาดได้รับบาดเจ็บ แต่นายชัยศิริไม่ได้แจ้งความหรือออกข่าวแต่อย่างใด หลังจากที่นายอำนาจและนายภุชงค์ได้สารภาพถึงเหตุการณ์สังหารนายชัยศิริจนหมดสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สรุปสำนวนส่งมอบให้อัยการและทำการส่งฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพเพื่อดำเนินคดีกับทั้งสองคนต่อไป 25 กรกฎาคม 2539 เวลาประมาณ 14:15 น.ที่ห้องพิจารณาคดี 903 ศาลอาญากรุงเทพคณะผู้พิพากษาออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการกองคดีอาญากอง 8 เป็นโจทก์ฟ้องนายอำนาจเอกพจน์และนายภุชงค์แนวจำปาเป็นจำเลยความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยความโหดร้ายทารุณและพกพาอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต ศาลตัดสินประหารชีวิตนายอำนาจและจำคุกตลอดชีวิตนายภุชงค์ หลังฟังคำพิพากษาของศาลนายอำนาจถึงกับก้มหน้าร้องไห้โฮออกมาญาติพี่น้องและภรรยาต่างเข้ามาแสดงความเสียใจส่งเสียงร้องไห้ระงมไปทั้งห้องพิจารณาและเมื่อเจ้าหน้าที่นำทั้งสองออกมาจากห้องพิจารณาคดีระหว่างทางนายอำนาจซึ่งยังใช้ไม้เท้าพยุงกายอยู่ได้เกิดอาการช็อกและอาเจียนออกมา หลังจากนั้นได้หันไปจูบลาลูกซึ่งมีอายุเพียง 2-3 เดือนทำให้ญาติพี่น้องร้องไห้ระงมขึ้นมาอีก เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้งสองส่งเรือนจำกลางบางขวางโดยคุมขังนายอำนาจไว้ที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่ง ส่วนนายภุชงค์ถูกคุมขังไว้ที่ฝ่ายควบคุมนักโทษแดนสองซึ่งทั้งสองได้ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์ตามสิทธิในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ต่อมาผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ได้พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น นายอำนาจได้ใช้สิทธิ์ในการขอยื่นฎีกาต่อศาลแต่นายภุชงค์ได้สละสิทธิ์ในการขอยื่นฎีกากลายเป็นนักโทษเด็ดขาดไปก่อนผลการพิจารณาของศาลฎีกาได้พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นั่นก็คือนายอำนาจเป็นนักโทษประหารเด็ดขาดรอการประหารชีวิต หลังจากนั้นนายอำนาจได้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษตามสิทธิ์ ในวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคม 2542 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาหลังจากได้รับแจ้งว่าจะมีการประหารชีวิตแล้วตัวกระผมยุทธบางขวางได้ไปจัดเตรียมกุญแจมือและมีดตัดด้ายดิบพร้อมกับสวดมนต์ไหว้พระทำใจให้สงบ เวลาประมาณ 4 โมงเย็นตัวกระผมและพี่เลี้ยงอีก10 นายได้เข้าไปเบิกตัวนักโทษประหารทั้งหมดโดยมีพี่เลี้ยงที่มาเสริมกำลังเป็นผู้นำนายอำนาจออกมาจากหมวดผู้ช่วยเหลือ เมื่อนำนักโทษมาครบหมดแล้วตัวกระผมเห็นนายอำนาจนั่งน้ำตาไหลอยู่จึงเดินเข้าไปเพื่อปลอบใจนายอำนาจและนายอำนาจได้สะอื้นและพูดกับผมว่า ชีวิตผมทำไมถึงได้สั้นแค่นี้ผมสารภาพมาตลอดแต่ทำไมถึงไม่ได้รับการลดหย่อนโทษเลย ลูกผมก็ยังเล็กพี่ผมก็ต้องขายข้าวเลี้ยงดูครอบครัวแทนผม ผมอยากเห็นหน้าครอบครัวผมจังเลยครับพี่ ตัวกระผมได้ตอบนายอำนาจไปว่า อำนาจต้องเข้าใจนะ เมื่ออำนาจทำผิดเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องรับกรรมที่ก่อขึ้น ที่ไม่ได้ลดหย่อนโทษเนี่ยก็เพราะอำนาจจำนนต่อพยานหลักฐาน ข่าวอำนาจก็เป็นข่าวดังระดับประเทศ ผมเองก็ติดตามข่าวนี้มาตลอดอำนาจเนี่ยไม่น่าจะรับทำงานนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะอำนาจผมพูดจบนายอำนาจก็ตอบผมว่า หัวหน้าครับคือพี่นิรันดรเนี่ยเขามีบุญคุณกับผมมากนะครับเขาช่วยเหลือผมมาตลอดเมื่อมาขอให้ผมทำงานให้เนี่ยผมจะปฏิเสธเขาได้ยังไงงานเนี่ยผมทำเพื่อทดแทนบุญคุณเขานะครับเรื่องเงินค่าจ้างเนี่ยมันเป็นแค่ผลพลอยได้เท่านั้น หลังจากนั้นนายอำนาจได้หันไปลาเจ้าหน้าที่ประจำห้องประหารแดนหนึ่งซึ่งตามมายืนดูอยู่ด้วย เขาบอกว่าหัวหน้าครับต่อไปหัวหน้าต้องหาคนชงกาแฟใหม่แล้วนะครับผมลาหัวหน้าไปก่อนนะครับ ถ้าญาติพี่น้องเขามารับศพผมเนี่ยให้บอกด้วยว่าผมรักทุกคนนะครับขอให้ทุกคนเป็นคนดีอย่าได้ทำตัวเป็นคนเลวอย่างผมเลยนะครับ ผมฝากหัวหน้าบอกคนในครอบครัวผมด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ท่านนั้นน้ำตารื้นแล้วก็บอกกับอำนาจว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ขอให้อำนาจไปดีนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรและฝ่ายทะเบียนประวัติผู้ต้องขังได้แยกย้ายกันพิมพ์ลายนิ้วมือนักโทษทั้งหมดผู้อำนวยการส่วนการควบคุมเห็นว่าไม่มีนักโทษรายใดมีปัญหาจึงอนุญาตให้ไขกุญแจมือออกได้ เมื่อเสร็จแล้วเวรผู้ใหญ่ได้เข้ามาอ่านคำสั่งสำนักนายกให้นักโทษประหารทั้งหมดฟังทีละรายเนื่องจากเป็นการถวายฎีกาทูลเกล้าคนละคดีโดยอ่านให้นักโทษชายอำนาจฟังเป็นรายที่4เสร็จแล้วให้ทำพินัยกรรมแล้วก็เขียนจดหมาย หลังจากนั้นพี่เลี้ยงก็ได้ช่วยกันยกอาหารมื้อสุดท้ายมาให้นักโทษทั้งหมดซึ่งนายอำนาจไม่แตะต้องอาหารใดๆแม้แต่คำเดียวเสร็จจากอาหารมื้อสุดท้ายพวกเขาได้นำนักโทษทั้งหมดเข้าฟังการเทศนาธรรมจากพระสงฆ์เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากฟังเทศเสร็จได้ให้นายอำนาจนั่งรอที่หมวดผู้ช่วยเหลือพร้อมนักโทษประหารอีก3ราย ส่วนข้าพเจ้ายุทธบางขวางได้นำนักโทษอีกคนหนึ่งที่ชื่อสมคิดเข้าไปหลักประหารเป็นรายแรก เสร็จแล้วก็ได้แจ้งให้พี่เลี้ยงที่มาเสริมกำลังนำนักโทษอนันต์และนักโทษสุรศักดิ์เข้าไปประหารเป็นชุดที่2จนชุดสุดท้ายจึงเป็นคิวของนายอำนาจและนายสมพร เมื่อพี่เลี้ยงนำนักโทษชายอำนาจไปถึงศาลาเย็นใจ ตัวกระผมจึงได้รับช่วงต่อจากพี่เลี้ยงชุดนั้นนำดอกไม้ธูปเทียนใส่มือพี่เลี้ยงอีกนายก็ทำการผูกตาและช่วยกันประคองนายอำนาจเข้าไปที่หลักประหารหลักที่หนึ่ง ในเวลานั้นที่หลักประหารหลักที่หนึ่งมีเลือดของนักโทษประหารคนเก่าติดอยู่เป็นจำนวนมากเนื่องจากเพิ่งทำการประหารไป2รายส่วนหลักที่สองเพิ่งทำการประหารไปเพียงรายเดียวจึงมีไม่มากนัก เมื่อทำการผูกมัดตัวนายอำนาจให้ติดกับหลักและทำการตั้งเป้าแล้วตัวกระผมและพี่เลี้ยงอีก2นายก็ต้องทำการผูกมัดตัวนายสมพรที่หลักประหารหลักที่2อีกจนทั้งหมดเสร็จสิ้นขั้นตอนตัวกระผมจึงได้กล่าวอโหสิกรรมต่อนักโทษทั้งสองและแจ้งให้หัวหน้าชุดประหารทราบ พลเล็งปืนได้เข้าทำหน้าที่ หลังจากเสร็จแล้วเพชฌฆาตมือหนึ่งและมือสองได้เข้าประจำการที่ตำแหน่งพร้อมๆกัน เมื่อตรวจเช็คศูนย์ปืนเสร็จแล้วหัวหน้าชุดประหารได้โบกธงลงเพชฌฆาตทั้งสองจึงได้เหนี่ยวไกลั่นกระสุนออกไปพร้อมกันทันที เสียงดังระงมไปหมดใช้กระสุนในการทำการสังหารนักโทษชายอำนาจทั้งสิ้น7นัด ทำการประหารเมื่อเวลา 19 นาฬิกาโดยเพชฌฆาตมือหนึ่งเป็นผู้ทำการประหารชีวิตเมื่อครบ3นาทีข้าพเจ้ายุทธบางขวางได้เข้าไปตรวจดูปรากฏว่านักโทษทั้งสองสิ้นใจเป็นที่เรียบร้อย หัวหน้าชุดประหารจึงสั่งให้นำลงจากหลักและไปนำร่างนักโทษอีก3รายที่เก็บไว้ในห้องเล็กออกมานอนคว่ำหน้าเรียงกันเพื่อความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่พิมพ์ลายนิ้วมือต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของนายอำนาจนักโทษประหารชีวิตกับคำสารภาพสุดท้ายของเขาที่เขาใช้คำว่า ทำไปเพื่อทดแทนบุญคุณ แต่แน่นอนว่ากรรมที่เขาได้ก่อไว้นั้นเขาก็ได้ชดใช้และเรื่องราวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้คนในสังคมว่าการทดแทนบุญคุณผู้ใดนั้นหากเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเราก็สามารถเลือกที่จะไม่ทดแทนบุญคุณได้นะครับการทดแทนบุญคุณความกตัญญูรู้คุณเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นและบทเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสัมพันธ์และความรักในครอบครัวที่จะต้องประคับประคองความรู้สึกของคนในครอบครัวให้ดีถ้าไม่อย่างนั้นบุคคลที่ร่วมสายเลือดแม้กระทั่งเป็นบิดาและลูกแท้ๆก็มีความเข้าใจผิดกันจนถึงขั้นเข่นฆ่ากันก็มีนะครับ ดังนั้นเรื่องราวนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนให้กับทุกครอบครัวเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยเดิมอีกเป็นเรื่องราวที่น่าเสียใจมากนะครับผมยุทธบางขวางและหนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขออภัยต่อตระกูลเรืองกาญจนเศรษฐ์ด้วยนะครับต้องกราบขออภัยที่ต้องมีความจำเป็นต้องกล่าวอ้างต้นเหตุแห่งคดีนี้ขึ้นมาและขออภัยต่อบุคคลทุกท่านที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ และขออโหสิกรรมนักโทษประหารทุกท่านโดยเฉพาะนายอำนาจที่ต้องกล่าวถึงและนำเรื่องราวของทุกคนมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้คนในสังคมเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวร้ายๆแบบนี้อีกต่อไปครับ และข้าพเจ้ายุทธบางขวางก็ขอยืนยันว่าข้าพเจ้าไม่ได้มีความโกรธแค้นโกรธเคืองกับนักโทษประหารทุกท่าน แต่ข้าพเจ้าก็ต้องทำตามหน้าที่เท่านั้นครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของนักโทษประหารที่มีชื่อว่าอำนาจนะครับ ก็ต้องขอบคุณเรื่องราวจากหนังสือคำสารภาพสุดท้ายของนักโทษประหารของพี่ยุทธ บางขวางพี่ชายของผมเป็นอย่างมากนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจที่จะอ่านเรื่องราวที่พี่ยุทธได้เขียนเอาไว้ก็สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์และ Facebook ของสำนักพิมพ์เพชรประกายยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของนักโทษประหารอีกหลายคดีให้ท่านผู้ชมได้เลือกสรรได้อ่านมากมายเลยทีเดียวครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ